ตอนนี้ปล่อยไฟแล้วค่ะทุกคน
กำลังทดสอบ
ปล่อยระบบไฟแล้วนะคะ ทุกคนค่ะกับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะคะ
เวที
บ่ทันได้คำดีปานใดเนาะคนก็เลยบ่ทันได้มาหลายค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยค่ะ
ไฟแสงสี
สวยงามค่ะพี่น้อง
ดีจักหน่อยก็เลยเก็บภาพ
สวยงามมากๆเลยนะคะ
ได้ชม
สมกับที่ทุกคนหลายๆคนตั้งตารอคอยที่จะมาชมนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ซึ่งเป็นหมอลำอันดับหนึ่งนะคะ ของในใจชาวศรีสะเกษค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ซึ่งมีน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เป็นที่คนเป็นที่ฮักที่แพงเนาะของพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ทุกคนค่ะ
แฟนคลับ
เนี่ยค่ะ ระบบไฟสวยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ผู้คนก็เริ่มทยอยปูสาดอีกแล้วค่ะ ทุกคนเริ่มทยอยมาแล้วนะคะศิริพรน้อยสมบูรณ์ก็ไปเอาทั้งหน้าพุ่นละค่ะพี่น้องเสด็จเข้าใกล้น้องอุ๋งอิ๋งเนนะคะ พี่น้องค่ะ <laughs> นะคะนะคะ ระบบไฟมาสวยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ระบบไฟเพียบพร้อมนะคะ สวย ปล่อยสปอตไลท์ปล่อยระบบไฟเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ รอแค่เวลาที่จะทำการแสดงนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลทางไกลทางไกลนะคะ มาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกันเด้อพี่น้องนะคะ
มาเบิ่งบรรยากาศตอนนี้
สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ ในตอนนี้นะคะแล้วศิริพรสมบูรณ์จะลงคลิปให้เรื่อยๆค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ
พร้อมครับพี่น้อง
ว่าความสวยงามของเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะเนี่ยค่ะ คนก็เริ่มทยอยมาแล้วค่ะ อีกแล้วค่ะ พี่น้อง
บ้านแพง
เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ <laughs> บางบางคนค่ะย่างมาเบิ่งนะคะ สาดยังยังบ่นะคะ พี่น้องคะจับจองเนื้อที่นั่งได้แล้วนะคะ ตอนนี้พี่น้องคะนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ต่อค่ะ พี่น้องคะเดี๋ยวจะพาชมความสวยงามของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปโดนๆค่ะ พี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์หลายๆในเด้อพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็มีว่าซั่นโอ้